สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ 2564 ซึ่งจะเป็นเดือนสุดท้ายส่งปีนะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างในด้านของการงานความรักนะคะ ชีวิตครอบครัวการเงินนะคะ และปัญหาด้านสุขภาพนะคะ เราจะมาดูในด้านคนที่มีความรักคู่ครองนะคะ ที่อยู่กินกันจดทะเบียนสมรสก็ตาม หรือว่าอยู่กินกันโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ตาม ใช้คำว่าแฟนหรือสามีภรรยาร่วมกันมาหลายปีนะคะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่บอกว่า ช่วงแรกๆที่เราคบหาดูใจแฟนอาจจะรู้สึกว่าติดขัดด้วยอารมณ์และความรู้สึกอาจจะเหมือนว่าไม่ชอบขี้หน้ากันตอนแรกนะคะ แต่ก็อยู่ดีๆก็ เหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสนำพาให้ต้องมาพบเจอกัน แล้วก็ลงท้ายโดยการอยู่กินกันสามีภรรยาไม่ว่าจะตบแต่งงานหรือก็ตาม หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ สุดท้ายจะเป็นคู่ที่ ขยันทำมาหากินทั้งคู่นะคะ ช่วยกัน support ในด้าน การงานนะคะ ช่วยกันทำมาค้าขายก็ได้ ช่วยกันประกอบธุรกิจก็ได้ หรือว่า สามีทำอีกอย่างภรรยาทำอีกอย่างหัวคิดจะต่อเติมในด้านเงินให้เพิ่มมากขึ้นให้มีสินทรัพย์เพิ่มพูนพูดง่ายว่า คนที่เกิดเดือนนี้นะคะ ได้คู่ดีภรรยาดีนะคะ แฟนดีเนาะพูดง่ายๆว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายช่วยกันทำมาหากินทั้งคู่มีความขยันหมั่นเพียรเหมือนว่าเรามีแฟนดีมีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยนะคะ ในด้านคู่ครองเป็นคู่ที่น่าอิจฉามากเลยค่ะแห่งปีสำหรับคนที่เกิดเดือนนี้นะ มาดูสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือไม่ผูกมัดนะคะ โสดแต่โสดไม่สนิทก็ได้ที่หมอบอกไปนะคะ ยังมีความรู้สึกนะคะ ยังคาราคาซังติดค้างติดคากับคนเก่าอยู่รู้สึกว่าเขาไปไปมามาหาเรารักๆเลิกๆนะคะ มีความลังเลไม่แน่ใจว่าจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อหรือบางครั้งบางกรณีอยู่เพราะลูกอยู่เพราะคนกลางอยู่เพราะพ่อแม่ อีกฝั่งหนึ่งของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งของผู้ชายก็ได้ที่หมอบอกมันสลับกันได้ คุณทั้งคู่มีความรู้สึกว่าเต็มอิ่มกับการใช้ชีวิตคู่นะคะ อยากคืนอิสระให้กันในไพ่เลยรู้สึกว่าไม่อยากกดดันทั้งสองฝ่าย ถ้ามันมาถึงทางตันจริงๆ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะต้องเลือกที่จะจบหรือยุติความสัมพันธ์ได้ในครั้งนี้นะคะ หมอมองว่าขอทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีเนาะไม่มีอะไรติดค้างติดขัด ถ้าเกิดมีอะไรปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ก็ขอให้เริ่มต้นใหม่กันดีๆ จะได้ไม่มีคำว่า พ่อแม่แยกทางนะคะ หรือว่าพ่อไปทางแม่ไปทางมันรู้สึกหดหู่และโดดเดี่ยวใจเนาะสำหรับหมอ มาดูสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะว่าอดีต ความรักเป็นยังไง ปัจจุบันกำลังเจออะไรหรืออนาคตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านไหนนะคะ ในอดีตผ่านมามีความเจ็บปวดนะคะ เสียใจถูกแทงข้างหลัง โดนแฟนหรือคู่รักสามีภรรยาหักหลังแทงข้างหลังเรา เรารู้สึกเจ็บปวด เก็บกดเสียความรู้สึกมานานหลายปี เป็นความรู้สึกที่โดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คุณรู้สึกว่าอึดอัด บางทีคู่ของคุณอาจจะยัดเยียดสิ่งที่เราไม่ได้กระทำแต่เขาโทษเราว่าเราเป็นฝ่ายผิดเสมอก็ได้ คุณรู้สึกว่าอึดอัดไม่อยากจะอยู่ณจุดนี้แล้ว อยากจะถอยหลังมา แต่ว่าบางครั้งความรู้สึกคุณก็คือ ฉันต้องได้อะไรไปมั่งกับสิ่งที่เสียไปนะคะ คุณเลยเหมือนว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นก็ได้ในไพ่ขึ้นมาลักษณะอยากเอาคืนคนเก่าค่ะ อยากมีคนใหม่ที่ดีกว่า แล้วไปเย้ยคนเก่าก็ได้ที่หมอบอก ขอให้รักตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามเนาะหมอนิ่มขอให้ทุกคนนะคะ กลับมารักตัวเองให้คุณค่าตัวเองมากๆ ใครที่ไม่รักพ่อแม่ คนรอบข้างที่ครอบครัวยังมีคำว่ารักให้เราเสมอนะคะ ให้กลับไปบ้าน ไปเอากำลังใจจากพ่อแม่นะคะ เราจะได้เดินหน้ากลับมาสู้ต่อกับทุกปัญหาที่เรากำลังเจอหรือเผชิญในครั้งนี้นะคะ อยู่คนเดียวแบบสันโดษสักพักหนึ่งไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงมั่งนะคะ หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนที่เราสนิทมิตรสหายมันจะช่วยเหลือในด้านอารมณ์ความรู้สึกเรามันจะได้ดีขึ้นนะคะ จะมีความรู้สึกเครียดแค้นมากเนาะกับแฟนเก่าคนเก่า มาดูสำหรับ ในด้านการเงินเลยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ในด้านการเงินหมอมองว่าถ้ามัวแต่คิดเพ้อฝันอยากจะทำโปรเจกต์อะไรนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน หรือว่าบุคคลทั่วไปที่อยากจะประกอบธุรกิจอยากทำอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ ไม่ต้องมัวคิดเพ้อฝันนะคะ คุณอาจจะทำงาน2ช่องทางในเวลาเดียวกัน มันก็จะประสบความสำเร็จ บางครั้งกรณีที่ใครอยากจะไปกู้หนี้ยืมสินแบงก์ธนาคารอะไรนะคะ ตรวจสอบขอโทษค่ะ ตรวจสอบตรวจเช็คเอกสารในการเซ็นสัญญาทุกครั้งจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดหรือว่ามีการพิพากษกันตามมาไม่จะได้ไม่มีคดีความตามมาติดตัวเรานะคะ เช็คตรวจอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อยู่กับเขาเรียกอะไรอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ดูข้อมูลนะคะ หารายละเอียดนิดนึงว่าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติม รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านการเงินเนาะก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ จะมีคนช่วยเหลือจุนเจือ มาดูสำหรับในด้านการงานบ้างค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้สำหรับการงานหนึ่งเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะสฟันฝ่าอุปสรรคแล้วมันจะประสบความสำเร็จในไพ่ขึ้นมาทุกความพยายามมันจะมีความสำเร็จรออยู่เสมอ แต่เราต้องมานะและพยายามอดทนบางครั้งมีอุปสรรคเข้ามา เป็นบททดสอบในชีวิตเรานะคะ เดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้ปีใหม่ไปแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา การงานอาจจะเข้ามาแบบฟุกฟุกช็อกช็อกหรือมาแบบเร่งด่วนงานที่เป็นล็อตสินค้าใหญ่ก็ได้เนาะใครที่ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะค้าขายก็ตามหรือว่าบอกกล่าวโครงการอะไรไว้หรือว่าเป็นการ ติดต่อทางบริษัทในด้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ได้ไหมได้ค่ะ คุณจะได้ตกลงเซ็นสัญญากันไปจะไปในทิศทางที่ดีหรือพูดง่ายว่ามีเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ มาดูสำหรับด้านปัญหาสุขภาพนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่บอกว่าอย่าหักโหมงานหนักบ้านเกินไป บางทีจะมีอาการปวดหูขอโทษค่ะ ปวดหู หูอื้อ ตาผ้ามัวนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้สายตามากตาอักเสบตาแห้ง หรือบางกรณีอาจจะเป็นต้อนะคะต้อกระจกเกิดขึ้นได้เนาะเพราะอยู่กับแสงไฟอะไรมากๆอาจจะต้องได้รับการเยียวยาผ่าตัดรักษาก็ว่ากันไปนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ หรือบางครั้งคนที่นั่งทำงานนานๆนะคะ ปวดเมื่อยต้นคอช่วงคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือแม้กระทั่งปวดเมื่อยช่วงขาน่องนะคะ ที่ใส่รองเท้าสูงๆนานๆจะมีการปวดเมื่อยแต่เกี่ยวข้องกับกระดูกโดยตรงให้ไปตรวจเช็ค ปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพที่หมอบอกไปนะคะ แต่จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระดูกเด่นมาก ที่หมอบอกไปหรือบางครั้งคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ เกิดทำงานหักโหมไปอาจจะมีเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจด้วยนะคะ ก็ขอไปเช็คดูแลสุขภาพดีให้ดีนิดนึงเนาะให้ระวังกันนิดนึง หมอนิ่มกราบขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอนิ่มนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมค่ะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ขอให้ทิ้งไว้ณที่นี้ อันไหนที่เป็นสิ่งดีที่ใช่ก็นำไปปรับปรุงหรือประยุกต์แก้ไข ในการประกอบธุรกิจหรือว่าการดำรงชีวิตของคุณต่อไปนะคะ หมอนิ่มขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่มุ่งหวัง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนรักนะคะ ปัญหาอุปสรรคก็ขอให้หมดไปปลดหนี้หมดสินนะคะ หยิบจับเงินแสนเงินล้านนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมอนิ่มขอใช้คลิปนี้เป็นการกล่าวสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ลูกดวงของหมอนิ่ม ไม่ว่าจะเดินทางไปสถานที่ใดนะคะ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเนาะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินแสนเงินล้านปลดหนี้หมดสินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ